สวัสดีครับทุกคนครับ รายการนี้เป็นรายการใหม่นะครับ ชื่อว่า Master the Basics ครับผม ซึ่งเป็นรายการที่จะว่าด้วยการฝึก Weight Training แบบพื้นฐานที่ถูกต้องครับ ที่ทำให้ทุกคนเนี่ยสามารถที่จะฝึกได้อย่างมีประสิทธิภาพนั่นเองครับ ในทุกๆท่าเลยครับผมนะครับ ดังนั้นนะครับผมถ้าเกิดว่าดูคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับ ให้ศึกษาซีรีส์ของคลิปวิดีโอนี้ให้ดีนะครับ ซึ่งผมจะทำการลงคลิปพวกนี้นะครับผมทุกๆวันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์นะครับดังนั้นนะครับฝากติดตามด้วยครับผมกับคลิป Master the Basics ครับ สวัสดีครับทุกคนครับ Master the Basics ในวันนี้ครับผมจะเป็นการสาธิตท่า Barbell Overhead Press หรือว่าท่า Military Press นั่นเองครับผมซึ่งเป็นท่าที่ทำให้เราสามารถสร้างกล้ามเนื้อหัวไหล่ภาพรวมได้อย่างมีประสิทธิภาพครับและนี่คือหนึ่งในท่า Compound Exercise ที่คุณจำเป็นจะต้องทำให้เป็นนั่นเองครับผมวิธีการนะครับก็ไม่ยากครับผมวิธีการที่เราจะปรับตัวของบาร์นะครับคือให้ความสูงของการวางบาร์ครับผมนะครับมีความสูงเท่านี้ครับคือถ้าเกิดว่าดูตัวของผมนะคือให้บาร์เนี่ยนะครับอยู่ที่บริเวณเหนือหน้าอกของผมในลักษณะนี้นะครับผมอย่าให้มันอยู่เตี้ยเกินไปนะครับหรือว่าอย่าให้มันสูงเกินไปครับผมเวลาที่เราจะยกใช่ไหมครับ พอเวลาเราจับตัวของบาร์ครับมันจะถนัดครับจับปุ๊บนะครับแล้วเรา take ขึ้นมาฟึบนะครับเวลาเราถอยนะครับเราจะถอยได้ทันทีเวลาที่เราจะเก็บปุ๊บ มันก็สามารถเก็บได้ทันทีแต่ถ้าเกิดว่ามันอยู่เตี้ยเกินไปคุณจะต้องก้มใช่ไหมครับหรือถ้าเกิดว่ามันอยู่สูงเกินไปคุณจะต้องแบบเหมือนช้อนขึ้นมาเวลาเก็บก็คือเก็บยากนะครับดังนั้นนะครับให้ตัวของบาร์เนี่ยนะผมอยู่ที่บริเวณเหนืออกของคุณก่อนนะครับอันนี้คือจะดีที่สุดเนาะนะครับทีนี้ประเด็นก็คือเวลาที่เราจะ take เหล็กขึ้นมาใช่ไหมครับให้เราทำการจับบาร์นะผมเป็นลักษณะ close grip นะครับหรือ open grip ก็ได้ถ้าเกิดว่าคุณเป็นมือเทพแล้วการจับ open grip นะครับเป็นอะไรที่เขาชอบทำกันนะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณเป็นมือใหม่ให้จับแบบ close grip ก่อนคือกำบาร์เอาไว้ก่อนนะครับความกว้างของการจับครับผมคือให้เราใช้นิ้วโป้งเป็นตัววัดนะครับโดยที่เอานิ้วโป้งนะครับวางตรงบริเวณที่มันเป็นสักๆตรงนี้เนาะนะครับเสร็จแล้วทาบมานะครับจนกระทั่งมือของเรากำได้นะครับเสร็จแล้วเรากำบาร์ครับผมเวลาที่เราทิ้งศอกลงมันจะเป็นตัว W พอดีนะครับตัวของผมเนี่ยมันจะเป็นตัว W พอดีนะครับเสร็จแล้วนะครับผมจะจับบาร์ขึ้นมานะครับใช้อุ้งมือของผมช้อนนะครับผมจะใช้ช่วงอุ้งมือของผมช้อนนะครับจับปุ๊บผมยกขึ้นนะครับบาร์จะอยู่เหนืออกนะครับจะไม่ได้อยู่ห่างจากตัวผมนะบาร์จะอยู่เหนืออกครับเสร็จแล้วเราจะถอยมา1ก้าวฟึบฟึบลักษณะนี้ ความกว้างของเท้าประมาณหัวไหล่นะผมเท่าหัวไหล่เลยนะครับเกร็งแกนกลางไว้เกร็งปีกเอาไว้ครับทิ้งศอกมาข้างหน้าอย่ากางศอกออกนะครับทิ้งศอกมาข้างหน้านะครับเสร็จแล้วจังหวะเตรียมหายใจเข้าส่งบาร์ขึ้นไปเหนือศีรษะ ชึบนะครับหายใจออกชูขึ้นสุดนะครับผมผ่อนลงนะครับระวังจมูกตัวเองด้วยนะครับผมระวังหน้าตัวเองด้วยหายใจเข้าครับวางบาร์กลับมาตำแหน่งเดิมคือเหนืออกครับเสร็จแล้วส่งขึ้นไปนะผมช้อนขึ้นไปฟึบ หายใจออกลงหายใจเข้าขึ้น หายใจออกครับ ถ้าเกิดว่ามาดูด้านข้างนะครับผมคือบาร์ของผมนะครับจะอยู่ที่อกใช่ไหมครับเสร็จแล้วนะครับผมจะส่งมันขึ้นไปเป็นวิถีโค้งเล็กน้อย นะครับแขนอยู่ข้างศีรษะแบบนี้เลยครับผมแขนอยู่ข้างหูแบบนี้เลยนะครับล็อกสะบักไว้ในจังหวะที่เรายกขึ้นสุดนะครับเสร็จแล้วผ่อนลง นะครับยกขึ้น นะครับแล้วผ่อนลง ขึ้น และอย่าลืมเกร็งแกนกลางนะครับผ่อนลง นะครับเสร็จแล้วนะครับผมให้เราเดินไป เอาบาร์แปะเลยปึ้ง และวางนะครับก็จะ safe แบบสุดๆเลยนั่นเองครับผมนะครับและนี่คือการฝึกท่า Barbell Overhead Press ที่ถูกต้องครับ